เอาเลย ยางน้ำพุเดียวเขาก็มันลื่นนะ
ไม่ลื่น
อืม
หาไหนมาวะ อย่างฝาห้องแจ๋ว
เฮ้ย
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลค์นะคะวันนี้เรามาดูเขาเทียบทุเรียนกันดีกว่านะคะ
ได้แล้วโยนเลย กินแล้ว
วันนี้เขาเทียบทุเรียนกันเราก็เลยแอบดูดีกว่าว่าเขาเทียบเป็นยังไงบ้างนะคะ
โยนทีเดียวสองลูกเลย
เขา ใช้วิธีแบบนี้ในการเทียบทุเรียนนะคะ
นอนไม่เอา เรียนไปนอนเอาไว้
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปจ้า
ที่หน้าไม่เอาแล้วนอนเนี่ย ปล่อยมันเลย
เออ จะได้เลยนะ เออ เด็กไปแล้ว
เจ้าของกินแบบนั้นนะเจ้าของ ที่เขาไม่เอาไปแล้วเจ้าของนะเขากินได้ แต่เขายังเอาอยู่สองคน
นี่ได้500ขายคันละ100ได้ดิวะ แล้วเดี๋ยวเนาะ เออ ไม่ได้ที่จะตีออกมาสิ
สองลูกแล้วตรงนั้นโยนเลย
ฮะไหวปะนี่ ไอ้ไหวปะนี่
มีเปล่า
เอาใส่กล่องเขาลูก
ไม่มีหนูมีเจ๊ไก่เอาเปล่า
เร็ว เอาใส่กล่องเขาลูก
ให้หนูไปจดลงไหนเอาปากกาลงนั้นเดี๋ยวมาหา ลืมปากกาคืนเขา
วันกาหายไป3 อันเลยอ่ะ
หนูเอาปากกามาเขาเอาปากกาเจ๊ไก่ก่อนปากกาลง
อันเลยหายไปเลย
เร็ว สวยสวย สวย
ถ่ายเร็วหน่อย
สวย
จับโยนเลย
โอ้มาอีกโอ้โหนะหมอ
สาม
เงินชุดแรกๆนะ
เออชุดแรกไม่ได้ปู
เออมันได้โป๊
เป็นไง
เลยดิ
ดิน
เรื่องแรกยังไม่ทันได้เอาสอบไปไง
ตาแดงอ่ะ มาแล้ว
แดงไปด้วย
10 โล
เอาให้มันเจอนะ10 โล ลาดำอันนี้อันนี้เหมือนกัน หมดเลยเว้ย
อยู่มีไปลูกเดียวพอดีเลยอะ
เดี๋ยว
ไอ้ลาดำไปก็ต้องใช่ใช่ปะ
ได้ลาดำไปได้ ต้องไปหาลาดำ
มันมีลูกเดียว
อันนี้หนอน
200 กว่าโล
แป้งก่อน
เดี๋ยวมานี่ แดงลงเลยป่ะ แดงลง
เอาโลเลยช่างอ่ะ
สองพอดี ขับไปนิดนึง
ไม่ไปใส่เลยอะ